สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับผม น้องไอซ์ที่ปรึกษาการขายประจำเพจ For Sale นะครับ ที่อยู่ที่ Ford นีโอพระรามสองแห่งนี้แห่งเดิมนั่นเอง วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak ครับ เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะเจเนเรชันใหม่จากทาง Ford นะครับผมนี่ครับนี่เลย สีเหลืองเหลืองอลามแบบนี้นะครับ นี่สีใหม่นะครับ สีเหลือง Lux Yellow นั่นเองสีนี้ บอกเลยว่า ขายดีมากๆครับ ยอดจองถล่มทลายนะครับ มาพร้อมกับสีส้มนะครับ ที่เป็นสีใหม่จากทาง Ford นะครับ เจ้า Wildtrak นะครับ รุ่นนี้ที่เราดูอยู่เป็นรุ่น Bi-Turbo สี่คูณสี่นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วครับของเจ้า Ranger Wildtrak Next Gen ของเรานะครับ ราคานะครับเปิดตัวนะครับ โอ้โห มาก ๆ เลย ราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าจากเทคโนโลยีนะครับที่ทาง Ford ยัดใส่มาให้นะครับผม แล้วก็ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ระบบความปลอดภัยมาเต็มนะครับ รุ่นเก่าว่าดีอยู่แล้วนะครับ รุ่นใหม่นี่จัดหนักจัดเต็มกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปชมอย่างละเอียดแล้วก็แบบใกล้ๆเลยครับ จะได้เห็นทุกอณูแล้วว่าเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม ด้านด้านหน้านะผมบอกเลยว่าเป็น signature นะครับที่ Ford เนี่ยครับ โฆษณาแล้วทำการโฆษณามาตั้งแต่ที่แรกนะครับ ตั้งแต่เราเห็นแค่เงาเลยครับโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแสงสีขาวแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสว่างนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak นี้นะครับผมนี่เลย สวยงามมากๆครับหน้าใหม่แล้วก็นี่เลยครับที่ไม่พูดไม่ได้ กระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับ แบบรังผึ้งนะครับ แล้วก็มีแถบคาดตรงกลางแล้วก็มีโลโก้ Ford ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับใต้โลโก้ Ford นี่เห็นไหมครับอะไรนี่ครับผมต้องบอกเลยว่า Next Gen Ranger ของเรานะครับ มาพร้อมกับกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศา มีมาให้แล้วรอบคันในส่วนของขุมกำลังนะครับสองร้อยสิบแรงม้า เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับที่มีพละกำลังมหาศาลมากๆเลย ส่วนของด้านข้างนี้นะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับผมคอยระวังนะครับ มีใครมาตัดหน้ารถเราไหมบางทีเป็นจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นเซ็นเซอร์ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ใส่มาให้ครับ ทั้งแผงหน้าเลย โอเค แล้วก็ในส่วนล้อนะครับ เจ้า Ranger Wildtrak นี้นะครับ มาพร้อมกับยาง เอช ที นะครับ สองห้าห้า นะครับผม หกห้า นะครับ แล้วก็รัศมี สิบแปด นั่นเอง อืมบึกบึนดูแลเท่ครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ นี่เลย Ford ใส่มาให้เลยครับผมเห็นว่าในตัวเดิมเนี่ยครับชอบแต่งกันมากใช่ไหม Ford ก็จัดให้ครับนี่ครับมีคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ มีแถบประมาณ สาม นิ้วนะประมาณนี้สวยๆโค้งรับเข้ากับเจ้าตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ในส่วนของแก้มข้างเราเปลี่ยนเป็นแบบใหม่รูปแบบใหม่นะครับ ดูโชว์บายสปอร์ตนะครับคอยแจ้งเตือนเวลา เราจะเปลี่ยนช่องทางนะครับ ว่ามีรถอยู่ด้านหลังไหมนี่เลย คอยเตือนเราเพิ่มความปลอดภัยมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูตรงนี้นะครับ <coughs> นี่เลย ใหญ่จับถนัดมือมากๆ แล้วก็ยังเช่นเคยครับ มาพร้อมกับในส่วนของอ่าปุ่มนะครับ ทัชล็อกทัชเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ เวลากุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ แล้วก็สามารถปลดปลดล็อกได้เลย เรื่องของภายในนะครับผมต้องบอกเลยว่าแปลกตามากๆเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่คอนโซลด้านหน้านี้ทั้งหมดนะครับ Ford นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย Next Generation ก็ต้องมาพร้อมกับอะไรใหม่ๆนะครับ ที่สะดุดตาแล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือเจ้าหน้าจอนะครับ หน้าจอ สิบสอง นิ้วครับผม เรียกว่าใหญ่ตระการตาทีเดียวนะครับแถบเดียวทั้งหมดเลย แล้วมาพร้อมกับ Sync สี่ ครับน่าเป็นเทคโนโลยีใหม่จากทาง Ford นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ ไม่ต้องเสียบสายอีกต่อไป เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธได้เลยนะครับ แผงแบบนี้นะครับ แยกการใช้งานชัดเจนนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นในส่วนของครึ่งของเปิด Google Map นะครับ หรือว่าเป็น Navigator นะครับ ด้านล่างก็ควบคุมเกี่ยวกับระบบความเย็นระบบแอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับ ก็ยังมีเป็นในส่วนของเป็นระบบ manual ของแอร์เหมือนเดิมนะครับนี่และนี่ครับด้านล่างนี้นะครับที่แปลกตาเห็นแสงสีฟ้ามีมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับ ด้านนี้ครับเห็นแถบตรงนี้ไหมเอ่ย Ford นะครับใส่ในตัวของ Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับแค่คุณลูกค้าโทรศัพท์นะครับรองรับในส่วนของ Wireless Charger สามารถนำมาวางไว้แล้วก็จะทำการชาร์จไฟให้อัตโนมัติเลย ขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ Next Gen Ranger นะครับก็เช่นเคยครับมาพร้อมกับชุดเกียร์สิบ speed เช่นเคยเรียกได้ว่ามีเกียร์ชุดประหยัดนะครับหรือเกียร์ overdrive ถึง สาม เกียร์เลยนะครับก็คือ แปด เก้า สิบ นั่นเองรุ่นนี้ใส่มาให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วครับ ใช้งานง่ายครับแค่สัมผัสเดียวดึงขึ้นมานะครับลงก็แค่ปลดกดลงไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ด้านนี้ครับ ในส่วนของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็จะมีในส่วนของปรับเปลี่ยนโหมดกับโหมดการขับขี่นะครับมีในส่วนของ สอง เอช นะครับมี สี่ เอช แล้วก็มี สี่ แอล นั่นเองฝั่งนี้นะครับก็เรายังสามารถนะครับเลือกได้นะครับฟังก์ชันนะครับเปิดปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้าได้นะครับผมแล้วก็มีระบบ อี เอส พี นะครับสามารถเปิดปิดได้ แต่ก็ควรเปิดไว้เป็นระบบช่วยให้เรานะครับ safety นะครับเวลาเราขับรถนะครับเป็นระบบกันการลื่นไถลคงเสถียรภาพการทรงตัวนั่นเอง มีไว้แล้วอุ่นใจทุกการหักหลบทุกการขับขี่ครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับอาจจะเป็นในส่วนของโหมดลุยโหมดล็อกแล้วกันนะครับ เวลาเราใช้ความเร็วต่ำโหมดนี้เราต้องปรับมาที่ four low ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าโหมดนี้ได้ ก็เป็นโหมดเน้นปีนป่ายครับผมขับในลุยไปในทุกสถานการณ์นะครับ เจ้า Wildtrak พาคุณไปได้แน่นอนนี่ครับหน้าตาของเจ้ากุญแจ smart keyless ของเราเช่นเคยครับเอสามารถส่วนของหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ ผมนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผมขนาดใหญ่นะครับ มีมาแล้วบอกฟังก์ชันทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของความเร็วรถนะครับ อุณหภูมิความร้อนนะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราชอบ อันไหนอยากเอาขึ้นไว้หรือว่าอยากจะเอาออกตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้เราพาชมกันคร่าวๆก่อนอ่าสวยงามมากๆเลยครับผม เห็นแล้วก็อยากจะได้จริงๆเลยคันนี้ ในส่วนของเจ้าเบาะแถวสองนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องครับ อย่างที่บอกว่าคุณลูกค้าเนี่ยเรียกร้องมาเหลือเกินครับ อยากได้แอร์หลังนี่ครับ Next Gen Ranger เราใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของเบ้าชาร์จนะครับ เสียบได้ทั้ง ยู เอส บี Type C แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เลยครับ สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าครบครันครบเครื่องนะครับ ตรงนี้เรารองรับไฟที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์เลยทีเดียว แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เบาะแถวหลังนะครับเราพับเบาะตรงนี้ลงมาครับ มันก็จะไม่เรียบแบบนี้ครับ นี่อันนี้แบบเรียบแบบวางของได้สบายมากๆเลยครับ เรียบไปเลยนะครับ โอเคด้านล่างก็นี่ครับสามารถดึงขึ้นมานะครับปึ๊บ อ่ามีช่องเก็บของสัมภาระหนึ่งก็เป็นชุดแม่แรง เหมือนเดิมครับเก็บของได้ ใช้งานได้ทุกส่วนนะของรถในส่วนของด้านท้ายนะครับผมนี่เลย มาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับนี่ แอล อี ดี นี่โฉบเฉี่ยวสไตล์ใหม่ออกแบบใหม่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนี้ครับเช่นเคยเรามีมาเป็นไฟเบรกนะครับดวงที่สามลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับเวลาเราเบรกนะครับหรือว่าถอย ด้านนี้ครับฝาท้ายเช่นเคยครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับนี่เลยน้ำหนักเบามากบอกเลยว่ามือเดียวคุณผู้หญิงใช้งานง่ายเด็กใช้งานง่ายครับปิดเปิดปิดได้สะดวกเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในส่วนของเจ้าพื้นปูกระบะนะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแบบ เรียบแล้วเวลาการใช้งานก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเผื่อคนเราเกิดไปขึ้นไปนั่งพักนะครับหรือว่าขึ้นไปโดยสารบนนี้ก็ทำให้เราไม่เจ็บหัวเข่าแล้วเพราะเป็นแบบเรียบใช้งานง่ายกว่าเดิมแต่ว่ายังขนของและก็จัดเรียงของได้ง่ายขึ้นเช่นเคยนะครับ ด้านท้ายก็นี่คือครับใต้โลโก้ก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่จุดครับด้านล่าง หรือบอกครับรุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็จะมีเป็น ตัวติดสี่คูณสี่ไว้ขอดูด้วยเป็นคำว่า Wildtrak นั่นเอง ด้านข้างนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งรถกระบะบ้านเรานะครับก็คือมีในส่วนของเป็นขั้นบันไดนะครับขึ้นมาให้เราเอาไว้ขึ้นกระบะท้ายหรือหยิบของได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เลย ใช้งานง่ายเยี่ยมจริงนะครับนอกจากนั้นนะครับ sport bar จะเป็น sport bar แบบใหม่ครับแบบเดิมนะครับมันก็จะเป็นแบบ sport bar ลงมาคือติดไว้ได้สวยงามนะครับได้เท่แต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงในส่วนของรุ่นนี้นะครับก็สามารถผูกมัดของได้แล้วนะครับทำเป็นช่องเบาไว้ให้ก็ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับด้านบนครับก็ยังติดในส่วนของราวหลังคาที่ติดตั้งจากโรงงานมาเช่นเคยนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ติดแหลกหลังคาหรือว่าจะขนสัมภาระก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak นะครับรุ่น สี่คูณสี่ นะครับ Bi-Turbo ตอนนี้นะครับที่ Ford Neo พระรามสองของเรานะครับมีรถโชว์อยู่ที่โชว์รูมแล้วสามารถเข้ามาสัมผัสตัวจริงได้พิเศษกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเข้ามาสามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยจองตอนนี้ได้รับรถก่อนใครนะครับจองก่อนได้รถก่อนนะครับตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับผม ดอกเบี้ยครับเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองอยากรู้เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมติดต่อมาหาน้องไอซ์ได้เลยครับที่ Ford Sales ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ